รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จังหวัดชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของประเทศไทย มีเนื้อที่ 2,819 ตารางกิโลเมตร มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกัน แหล่งรวบรวมโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า จิตรกรรมฝาผนังศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น และทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ เราจะได้พบกันในรายการวันนี้ ที่นี่จังหวัดตราด
อสท on TV.
สวัสดีครับ ผมแชมป์ชนาธิปโพทองคำครับ
แอนธิติพรคณาวงศ์ค่ะ
และนี่คือรายการอสท on TV นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศไทยนะครับผม เปิดทริปแรกวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ไหนครับ
ทริปแรกวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดไร่รังจังหวัดตราดค่ะ ตลาดไร่รังเนี่ยเป็นหนึ่งในเสน่ห์วิถียามเช้าของคนเมืองตราดเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม
ที่นี่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็จะมาขายของกันตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงช่วงเวลาสายๆเลยค่ะ เสียงของผู้คนที่นี่เนี่ยทั้งผู้ค้าและผู้ซื้อก็ทำให้บรรยากาศที่เนี่ยคึกคักมากเลยค่ะ
ข้าวของที่ขายนะครับผมก็จะเป็นเหมือนตลาดสดทั่วไปเนาะแต่ไฮไลท์เลยคือกุ้งหอยปูปลาครับผมที่เรียกได้ว่าสดมากๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ติดทะเลเราไปดูข้างในกันไหมครับ
ไปเลยค่ะ
โหปลาสดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมอยากทราบว่าปลาไหนเนี่ยที่หาทานไม่ได้ในกรุงเทพบ้างครับ
ก็คือปลาจาระเม็ดค่ะจาระเม็ดดำ
แล้วปลาส่วนใหญ่เนี่ยได้มาจากที่ไหนคะ
อำเภอคลองใหญ่ค่ะจังหวัดตราดจ้า
คือแถวนี้เลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะลงไปทางบ้านหาดเล็กอะค่ะพี่
อ๋อแล้วก็แบบส่งมาตอนเช้ามืดเลย
คือเราไปรับเองแล้วเรามาขายตอนเช้า
เอาจริงๆคือผมรู้สึกว่าของที่นี่นะ สดมากแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยน่ารักมากเลยแบบ ให้การต้อนรับทักทายเราเป็นอย่างดีมากเลยรู้สึกแบบชื่นใจ
ใครที่มาเที่ยวจังหวัดตราดนะคะ ก็อย่าลืมมาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตอาหารการกินของคนเมืองตราดได้ที่ตลาดไร่รัง ตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึง
ครับผม
10 โมงเช้า แล้วก็ตั้งแต่บ่าย 2ไปจนถึง 1 ทุ่มของทุกวันเลยค่ะ
โอ้ยอย่าพลาดนะครับผมมาตราดแล้วเนี่ยต้องมาให้ได้นะครับผมตื่นเช้าหน่อยแต่สดชื่นแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ
และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดนะครับผมอยู่ที่ถนนสันติสุขนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
ค่ะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑสถานประจำเมืองค่ะซึ่งใช้อาคารศาลากลางจังหวัดหลังเดิมนำมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของเมืองตราดเลยก็ว่าได้ค่ะ
โหพี่แอนนี่คืออาคารอะไรครับมันสวยมากเลยนะ
ค่ะลักษณะของอาคารนะคะจะเป็นสถาปัตยกรรมอาณานิคมค่ะ
ครับ
สร้างเป็นเรือนไม้เสาปูนยกพื้นใต้ถุนสูงค่ะอาคารที่นี่เนี่ยเคยถูกไฟไหม้แล้วก็เสียหายเป็นอย่างมากเลยค่ะทางเทศบาลเมืองตราดก็เลยให้กรมศิลปากรเนี่ยเข้ามาบูรณะซ่อมแซมให้อาคารเนี่ยมีรูปแบบเดิมค่ะแล้วก็จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาค่ะ
ครับ ถึงว่าแบบดูเก่านะครับผม
ใช่ค่ะ
ดูขลังอ่ะ ไปดูข้างบนดีกว่าครับพี่แอนว่ามีอะไรบ้างผมอยากเห็นละ
มากๆไปกัน ได้เลยค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่ลูกค่ะ พิพิธภัณฑ์สถานคืออะไรคะพี่ลูก
เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของจังหวัดตราดค่ะ ข้างในจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
งั้นไปดูกันไหมครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ อันนี้นะคะคือห้องที่เกี่ยวกับชนเผ่า
ครับ
ของจังหวัดตราดเมื่อสมัยก่อนนะคะ คืออันนี้ก็คือเนี่ยค่ะชาวจีนที่อพยพมาอยู่ที่จังหวัดตราด
ครับ
อันนี้คือชาวไทยมาจากบางพลีหรือราชบุรีนะคะ อันนี้คือชาวชองนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คืออยู่ที่ช้างทูนะคะ ค่ะนะคะห้องนี้นะคือห้องย่านตลาดเมืองเก่านะคะ ของชุมชนน้ำเชี่ยวนะคะ อันนี้คืออยากนำเสนอมากเลยค่ะ
ครับผมคืออะไรครับ
ห้องเครื่องถ้วย ในสมัยก่อนเนี่ยคนเราใช้ไม่สามารถที่ชะเง้อไปมองได้ว่าน้ำหรือว่าน้ำชาเนี่ยหมดหรือยัง แต่เขาเอาส่องได้สมมติถ้าหมดแล้วปุ๊บก็แค่นำมาเติมแค่นั้นเองค่ะ เขาเลยเรียกว่าถ้วยเม็ดลูกแตงค่ะ อันนี้คือห้องสุดท้ายของเราแล้วนะคะ คือห้องอาหารถิ่นเมืองตราดนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าอยากจะทาน
ครับ
นำเสนอเลยค่ะ แกงหอยใบชะพูนะคะ แล้วถ้าไปน้ำเชี่ยวนะคะ จะเป็นข้าวเกรียบยานาคจะทำสดๆใหม่ๆ ก็อันนี้จะเป็นขนมบันดุกค่ะ ของขึ้นชื่อของจังหวัดตราดนะคะ หาทานยากมากนะคะ
บันดุกเหรอครับ
ใช่ค่ะบันดุก
ไม่เคยได้ยินเลยอะ วันนี้นะครับพี่แอนได้ความรู้เต็มอิ่มเลยครับผมอยากแนะนำนะสำหรับใครที่แวะมาเที่ยวเมืองตราดนะครับผมสามารถแวะมาเที่ยวได้ที่พิพิธภัณฑสถานเมืองตราดนะครับผมรับรองว่าสนุกมีสาระได้ความรู้เต็มอิ่มแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะแชมป์กำลังสนุกเลยไปเที่ยวกันต่อเลยดีไหมคะ
โหจะบอกว่าไฟผมติดมากตอนนี้นะพี่แอนไปดิ
ไปสิรออะไร
แล้วไปไหนกันต่อนะติดตามกันได้เลยครับผมไป
อสท on TV อสท on TV อสท on TV อสท on TV.
วัดบุปผาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันตกประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตราด หรืออีกชื่อหนึ่งที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดปลายคลอง เพราะเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านปลายคลอง ส่วนสาเหตุที่เรียกวัดบุปผารามนั้น เมื่อก่อนนี้ในหมู่บ้านและบริเวณวัดมีพันไม้ดอก ไม้ผลนานาชนิดออกดอกออกผลตามฤดูกาล ล้วนมีสีสันสวยงาม จึงได้เรียกว่าวัดบุปผาราม ซึ่งแปลว่าวัดสวนดอกไม้ และสิ่งที่น่าสนใจของวัดบุปผารามเนี่ยก็จะมีพระอุโบสถค่ะ พระพุทธไสยาสน์แล้วก็พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับผมและที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมมองไปรอบๆนะพี่แอน บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เงียบสงบมาก
ใช่แล้วผมก็อยากรู้แล้วว่ารอบๆวัดเนี่ยแล้วก็ภายในวัดบรรยากาศดีแล้วก็มีอะไรให้เราชมบ้าง
ได้ งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า
พร้อม ไปเลยไหมพี่แอน
ไปเลยค่ะ
ลุยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในพระอุโบสถแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ พระอุโบสถวัดบุปผารามเนี่ยก่ออิฐถือปูน ผนังด้านนอกสีขาว แล้วก็มีบานประตูหน้าต่างเป็นไม้ค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยจะมีจิตรกรรมฝาผนังเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ซึ่งเป็นลายพระพุทธเจ้าปางแสดงธรรม ลายดอกพุดตาล เพดานจะเป็นรูปดาวค่ะ แล้วก็จะมีกลีบบัวซ้อนอยู่ภายในค่ะ
จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยลายสวยมากเลยนะครับพี่แอน
ใช่ แล้วก็เก่าแก่มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ครับพี่แอนเราก็อยู่ข้างในวิหารพระพุทธไสยญาติ จะเป็นอาคารชั้นเดียว แล้วก็ประดิษฐานพระปางไสยญาติครับผมส่วนฝาผนังเนี่ยก็จะเขียนด้วยจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็เป็นรูปสัตว์นะครับผมภาพพวกนี้เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ แล้วก็เป็นฝีมือของช่างท้องถิ่น ผสมผสานกับศิลปะจีน แล้วก็วรรณคดีจีน ใช่พอเราดูต่อๆกันเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องราวเลยเนาะ
พิพิธภัณฑ์วัดบุปผารามเป็นแหล่งรวบรวมโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าไว้มากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นมงคลสูงสุดคู่บ้านเมือง รวมทั้งยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ พระพุทธรูปทองบุเงิน
แต่น่าเสียดายนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำด้านในได้ เนื่องด้วยเหตุการณ์ต่างๆนะครับ แต่ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนต้องการเยี่ยมชมภายในนะครับ สามารถแจ้งทางวัดได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
พี่แอนครับนี่เราอยู่ที่ไหนกันนะครับบรรยากาศดีมากเลย
ค่ะ เราก็ไปเที่ยวกันมาแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อเนี่ย เราก็ต้องมาฝากท้องกันที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านอาหารคนพลัดถิ่นค่ะ
ชื่อดูน่าสนใจมากเลยนะครับ
นอกจากชื่อเขาจะน่าสนใจแล้วเนี่ย ภายในร้านเขาก็ยังน่าสนใจอีกนะคะ แต่จะเป็นยังไงนั้น เราเข้าไปด้านในกันดีกว่าค่ะ
นำเลยครับพี่แอน
เตย
ลุย
ค่ะ ร้านอาหารคนพลัดถิ่นเนี่ยเป็นทั้งบ่อตกปลาแล้วก็ร้านอาหารค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ริมบึงน้ำขนาดใหญ่ มีความเย็นสบายแล้วก็ร่มรื่นไปด้วยพันไม้นานาชนิดเลยค่ะ แล้วก็ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเนี่ยทำให้มีเหยี่ยวแดงคอขาว ซึ่งเป็นสัตว์ที่หายาก มาอาศัยอยู่ริมบึงน้ำแห่งนี้มากมายเลยค่ะ
โอ้แสดงว่านักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารที่ร้านคนพลัดถิ่นเนี่ยก็จะได้ชมเหยี่ยวแดงคอขาวแบบใกล้ชิดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแชมป์
แล้วก็กลายเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราไปให้อาหารเหยี่ยวแดงคอขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่ผมชอบที่สุด
พี่ก็ชอบเหมือนกัน
นั่นคือการ
กิน
อยากจะถามว่ามีอะไรบ้างอะพี่แอนแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ เมนูแรกของเราก็คือปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะ อันนี้ก็คือยำถั่วพลู
ครับผม
และแกงคั่วหอยปิ่น
ครับ
และ signature ของเราวันนี้ก็คือปลาบูนึ่งซีอิ๊ววิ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 ว
นั่นก็คือเมนูที่ได้รางวัลวัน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 มาด้วยนะครับผมนี้
ได ใช่
่ ก็ยังมีอีกเมนูนึง
อะไร
มองไม่เห็นละสิ
หมดแล้ว
นี่ไงข้าวเปล่า ข้าวสวยร้อนๆ
อ๋อ ข้าวสวยร้อนๆต้องกินคู่กับอาหารอร่อยอร่อย
นี่ ใช่ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยกันดีกว่าครับ ไปเลย เป็นไงบ้างครับ
อร่อยนะคะ มีสับปะรดอยู่ข้างในด้วยอ่ะเห็นไหม
คือดีนะกลมกล่อมดีเนาะ แล้วสุดท้ายก็คือ signature เรามาลองดูไหม
เอาเลย
อืม
เนื้อนุ่มอร่อยมาก
ใช่ นุ่มมากแล้วก็แน่นมากแล้วก็หวานนิดๆเนาะ
ใช่
เพลินจริงๆ
แล้วก็สดด้วย
ใช่ครับผม อืมอิ่มมากๆเลยครับพี่แอนแล้วเมื่อกี้ฝูงเหยี่ยวแดงคอขาวเยอะมากเลยเนาะ
เยอะสุดๆใช่
บรรยากาศก็ดีสุดๆเป็นไงพี่แอนว่าบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะแล้วต้องกลับมาแน่นอน
ในเมื่อเรากินอิ่มท้องแล้วเนี่ยเราไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
ไปสิคะ
ลุย
ไปเลย ค่ะและที่นี่ก็คือชุมชนบ้านยายม่อมค่ะ รสชาติจะแบบ เผ็ดๆหวานๆเปรี้ยวๆกลมกล่อมกำลังดีค่ะ
กลมกล่อมใช่ไหมครับ
อสท on TV อสท on TV.
และที่นี่ก็คือชุมชนบ้านยายม่อมค่ะ วิถีชีวิตของชุมชนบ้านยายม่อมก็จะเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ และไม่รบกวนธรรมชาติ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังเป็นชุมชนที่เข้มแข็งในการจัดการเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ซึ่งจัดตั้งเป็นนิเวศพิพิธภัณฑ์บ้านยายม่อม ซึ่งเป็นศูนย์ความรู้ และก็จัดเก็บสิ่งของที่มาจากทรัพยากรทางธรรมชาติ และสมุนไพรที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ถ้าเกิดว่าผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยอยากทราบข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวตรงเนี้ย จะหาได้จากไหนบ้าง
ง่ายมากเลยค่ะแชมป์ สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ อสท.co ค่ะ ในนั้นก็จะมีข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้เราได้ศึกษาก่อนออกเดินทางค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าสามารถทำความรู้จักกับที่ที่จะไปก่อนที่จะไปสัมผัสด้วยตัวเอง
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมอยากรู้แล้วพี่แอนว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างพี่แอน
ที่เนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะแชมป์
เยอะแยะมากมายเลยเหรอ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะแชมป์แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอ่ะเราไปทำความรู้จักกับชุมชนบ้านยะม่อมให้มากกว่านี้อีกดีไหมคะ
โอเค ครับ ชุมชนบ้านยายม่อม ประชากรส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่เป็นชาวอิสลามหรืออิสลามจาม ที่อพยพมาจากเมืองกำปงจามประเทศกัมพูชา และมาตั้งถิ่นฐานในชุมชนแห่งนี้ บ้านยายม่อมอยู่ใกล้กับเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแหลมมะขามที่มีระบบนิเวศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับป้านีครับ
สวัสดีค่ะปาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ี
ทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ๋อตอนนี้กำลังจะทำชาใบขู่อยู่อะ
มันคืออะไรเหรอคะชาใบพลู
ใบขู่ก็เป็นสมุนไพรในชุมชนเรานี่แหละค่ะแต่มันมีสรรพคุณเยอะมากเลยเราเอามาทำใบชาค่ะเพราะมันเป็นชาที่มันจะเป็นใบที่อยู่ในชุมชนเกิดจากไทรดำ
ครับผม ทรายดำเหรอครับ
ค่ะไทรดำค่ะเลยสรรพคุณของเราก็จะดีกว่าที่อื่น
ผมว่า
อันนี้ก็คือใบขู่ที่เราเด็ดเราต้องเด็ดก่อนนะคะแล้วเอาไปตากแดดแดดจะจัดเลยอะค่ะแล้วเวลาแห้งก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะ
อืม
เนี่ยหลังที่แห้งก็จะเป็นนี้แล้วเดี๋ยวเรา
ขอดูหน่อย
แชมป์ดม
ขั้นตอนของเราก็เดี๋ยวเราคั่วด้วยค่ะ
อันนี้คือน้ำพริกปลาโคกของในชุมชนบ้านยายม่อมนะคะ เพราะว่าในชุมชนนี้หาปลาโคกได้มากที่สุดเลยค่ะ ของฝากจากชุมชนนี้คือที่นี่ที่เดียวค่ะจากชุมชนบ้านยายม่อมค่ะ คือปลาแดดเดียวค่ะทั้งมีก้างงาแล้วก็ก้างเค็ม มีเนื้องาก่อนก็ไม่งาค่ะ
อืมเอาจริงๆคือพี่สมใจพูดขนาดเนี้ย ผมอยากชิมแล้วพี่แอน
อยากลองแล้วเหมือนกัน
เอาเลยไหม
ต้องชิมได้เลยนะคะ
เอาเลย
ต้องทำยังไงบ้างครับผมแนะนำหน่อย
อ๋อต้องห่อนะคะ
ห่อกับอันนี้เหรอครับ
ห่อกับใบชะพูค่ะ
รสชาติจะแบบ
อันนั้นเป็นปลาโคกนะคะ
เผ็ดเผ็ดหวานหวานเปรี้ยวๆ
กลมกล่อมใช่ไหมครับ
กลมกล่อมกำลังดีค่ะ
เมื่อกี้นะครับพี่แอนหลังจากที่เราไปทำชาใบขูแล้วก็ ทานเมี่ยงคำมาแล้วเนี่ยมันยังมีหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ที่ต้องทำที่นี่
มันคือกิจกรรมอะไรคะแชมป์
ไม่รู้ครับ
อ้าวแชมป์ไม่รู้พี่ไม่รู้แล้วใครจะรู้ล่ะคะเนี่ย
แต่ผมบอกเลยพี่แอนว่ามันยังมีผู้รู้คนนึงเขาสามารถพาเราไปทำได้
ใครคะ
นั่นคือพี่ซาครับผม
ไหนอยู่ไหนคะ
นั่นไงพี่ซาเจ๊กหนอซาซี
เราไปหาพี่สา
ไปหาพี่ซากันดีกว่า
โอเคไปเลย
และตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กับผู้รู้ของเรานะครับพี่ซาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่สาคะกิจกรรมไฮไลท์ที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็การปล่อยแมงดาครับ เวลามีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราก็จะให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมปล่อยแมงดาคืนทะเลครับ
อืมแมงดาที่เราปล่อยลงทะเลเนี่ยเป็นแมงดาชนิดไหนคะพี่สา
ก็เป็นทั้งสองชนิดนะครับที่ปล่อย เพราะมีแมงดาถ้วย
ดาถ้วย
คือข้อสังเกตเขาก็คือให้ดูที่หางนะครับ หางกลมเป็นแมงดาถ้วยที่มีพิษรุนแรง ไม่แนะนำให้ประกอบอาหารนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แมงดาชาม
ครับ
หางเขาจะเป็นสามเหลี่ยมมีฟันเลื่อยแบบตะไบครับ
อืม
ตัวนี้ประกอบอาหารได้ครับ
แล้วทำไมถึงต้องปล่อยแมงดาคืนสู่ทะเลครับ
ก็ให้นักท่องเที่ยวปล่อยแมงดาที่ชุมชนบ้านยายม่อมเนี่ยคือเพื่อให้รักษาระบบนิเวศทางทะเลให้แมงดาเนี่ยไปควบคุมหนอนทะเลที่มีพิษ
อ๋อก็คือแมงดากินหนอนทะเลที่มีพิษ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเนี่ยเราปล่อยแมงดาเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ
Let's go ครับผม วันนี้นะครับพี่แอนฉันรู้สึกสนุกมากเลยครับกับการมาทำกิจกรรมที่ชุมชนบ้านยายม่อมครับ
แอนก็รู้สึกสนุกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆเลยค่ะแชมป์ขอฝากอนุสารณ์อสทไว้ด้วยนะคะ กดสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ผ่านช่องทาง LINE @อสทและเว็บไซต์ osth.co ค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางอื่นๆนะคะ ทั้ง Facebook IG TikTok และ YouTube ค่ะ
และวันนี้นะครับผมแชมป์ชนาธิปโพทองคำนะครับ
แอนธิติพรคณาวงศ์ค่ะ
และรายการอสท on TV ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลา 10:30 ถึง 11 โมง
ทางช่อง 9 กด 30
สถานที่เที่ยวในไทยนะครับผมยังมีอีกเยอะแยะมากมาย อย่าลืมออกไปเที่ยวในเยอะนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ความรู้สึกของแชมป์ที่ได้ไปเที่ยวจังหวัดตราดนะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยไปจังหวัดตราดเนี่ยแค่ครั้งเดียวคือไปดำน้ำที่เกาะช้าง แต่รอบเนี้ยผมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดตราดที่ไม่ใช่เกาะช้าง เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ครับผมที่ผมรู้สึก Amazing คือตอนที่เราไปดูเหยี่ยวแดง คือผมเกิดมาผมไม่เคยเห็นเหยี่ยวเยอะขนาดนี้มาก่อน ผมว่าน่าจะแบบเป็นหลักร้อยตัวหรือว่าหลายร้อยตัว ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบมากรู้สึกเพลินมากเลยครับผม
วันนี้แอนรู้สึกสนุกมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เพราะนอกจากจังหวัดตราดจะมีทะเลที่สวยงามแล้ว รอยยิ้มของคนที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ
อสท on TV ไปกับอสท on TV อสท on TV อสท on TV อสท on TV.